เมียว รอดครับรอด หนูจะทำอะไรลูก หนูจะทำอะไร หนูจะโดดเหรอ เอ้ยอย่าโดดนะ นั่น บอกไม่ให้โดดโดดแล้ว แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู ควรดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย อ้าวอย่าโดดนะลูก ห้ามโดดนะ รอดครับ เมียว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 ลงมาดีๆ ลงมาดีๆแล้ว บุญรอด บุญรอด ไม่พูดกับป้าเลยนะ เมียวเมียวรอด เจอหนูสักตัวไหมล่ะ หันมองกล้อง หันมองกล้องเร็ว บุญรอด เมียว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  บุญรอด มอง